ซีรีส์เงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับ หัวข้อเงินเดือนเฉลี่ย 9,000 บาท ถ้าถูกเลิกจ้างจะได้รับค่าชดเชยเดือนละเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เราต้องรู้กันก่อนว่าสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานนะครับ มันแบ่งออกเป็นถูกเลิกจ้างกับลาออกในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินทดแทนในระหว่างการว่างงานนะครับ โดยได้รับปีละไม่เกิน 180 วันนะครับ ในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ยโดยคำนวณจากฐานเงินสมทบขั้นต่ำ 1,650 บาท และฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท เช่น ตัวอย่างผู้ประกันตนมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาทจะได้รับเดือนละ 5,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือนนะ เพราะว่า 180 วันหาร 30 ก็ประมาณ 6 เดือน ในกรณียื่นคำขอเงินทดแทนว่างงานนะครับ เพราะเหตุถูกเลิกจ้างนะครับ มากกว่า 1 ครั้งนะ จะได้รับนะครับภายใน 1 ปีปฏิทินรวมกันไม่เกิน 180 วันนะ ไม่ใช่ว่าคุณว่างงานปุ๊บคุณเข้าไปทำงานใหม่แล้วคุณว่างงานอีกแล้วคุณจะมาขอรับหรือรีเซ็ตใหม่นะครับ มันปีหนึ่งมันได้ไม่เกิน 180 วันนะครับ บริหารจัดการให้ดีๆ แล้วกันเงินชดเชยตัวนี้นะครับ ไปดูคำนวณกันดีกว่า เงินเดือนเฉลี่ย 9,000 บาท ถูกเลิกจ้างจะได้รับค่าชดเชยในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเฉลี่ย ซึ่งจะได้รับนะครับ 9,000 คูณ 50 นะ พอได้รับ 50% ใช่ไหม 50 ก็เท่ากับ 4,500 บาทต่อเดือนนะครับ ไปเลยนะ ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานไม่เกิน 180 วันนั่นเองนะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์นะครับ กรณีว่างงาน 1. จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงานกับนายจ้างรายสุดท้าย หรือกรณีผู้ประกันตนว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย 2. ต้องมีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่ 8 วันขึ้นไป 3. ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับของสำนักงานจัดหางานของรัฐภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ลาออกหรือถูกเลิกจ้าง หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จึงจะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ตั้งแต่วันที่ 8 ของการว่างงาน 4. นะครับต้องว่างงานต้องรายงานตัวตามกำหนดนัดผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับของสำนักงานจัดหางานไม่น้อยกว่าเดือนละ 1 ครั้ง 5. เป็นผู้มีความสามารถในการทำงานและพร้อมที่จะทำงานที่เหมาะสมตามที่จัดให้ 6. ต้องไม่ปฏิเสธการฝึกงาน 7. ผู้ที่ว่างงานต้องไม่ถูกเลิกจ้างเนื่องจากกรณีดังต่อไปนี้นะครับ 1. ทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง 2. จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย 3. ฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงาน หรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายในกรณีร้ายแรง 4. ละทิ้งหน้าที่เป็นระยะเวลา 7 วันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันควร 5. ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง 6. ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษา 7. ต้องมิใช่ผู้มีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะครับ ซึ่งการว่างงานนั้นนะครับในกรณี การยื่นขอรับเงินทดแทนการว่างงานเพราะเหตุถูกเลิกจ้างหรือเหตุถูกเลิกจ้างและลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะครับถ้ายื่นรับเกินกว่า1ครั้งภายใน1ปีปฏิทินให้มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนทุกครั้งแต่รวมกันต้องไม่เกินนะถ้าเกิด ถูกเลิกจ้างนะครับหรือเหตุ ถ้าเกิดถูกเลิกจ้างจะได้ไม่เกิน180วันแต่ถ้าเกิดลาออกเองหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างได้ไม่เกิน90วันนะครับจะยื่นกี่ครั้งก็ได้แต่จำนวนวันนะครับหรือสิทธิประโยชน์แต่ละปีปฏิทินนะครับจะได้ ไม่เกินนี้นั่นเองนะครับ เรามาดูหลักฐานกันหน่อยดีกว่านะครับหลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับประโยชน์เงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับ 1. แบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานสปส. 2-01/7 2. หนังสือรับรองการออกจากงานหรือสำเนาแบบ แจ้งการลาออกจากงานของผู้ประกันตน ออกจากงานนะครับ ของผู้ประกันตนสปส. 6-09 กรณีที่ไม่มีสำเนาสปส. 6-09 ก็สามารถไปขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานได้ 3. หนังสือหรือคำสั่งของนายจ้างให้ออกจากงานถ้ามี 4. หนังสือรับรองการขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย กรณีเป็นผู้ประกันตน กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัย 5. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ประกันตนดังต่อไปนี้นะครับ 1. ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน 2. ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน 3. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน 4. ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน 5. ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน 6. ธนาคารทหารไทย ธนชาตจำกัดมหาชน 7. ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน 8. ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 9. ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย 10. ธนาคารออมสิน 11 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ สถานที่ยื่นเรื่องนะครับ 1. ผู้ประกันตนต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานและรายงานตัวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับที่เว็บไซต์ ของสำนักงานจัดหางานของรัฐภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ถูกเลิกจ้างหรือลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างและรายงานตัวตามกำหนดนัดนะครับเพื่อมิให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินทดแทน 2. ยื่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานหรือสปส. 2-01/7 ได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่นะครับหรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดและสาขาทั่วประเทศยกเว้นสำนักงานใหญ่ในบริเวณกระทรวงสาธารณสุขสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสายด่วน 1694 ในวันและเวลาราชการนะครับเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หมายเหตุประโยชน์ทดแทนกรณีทุกกรณีเมื่อมีสิทธิ์ต้องยื่นเรื่องรับเงินภายใน 2 ปีเว้นแต่กรณีว่างงานผู้ประกันตนต้องยื่นขึ้นทะเบียนว่างงานที่สำนักงานจัดหางานของรัฐต้องยื่นสิทธิ์ภายใน 30 วันหลังถูกเลิกจ้าง หรือลาออกจากงานหากยื่นสิทธิ์เกินกว่า 30 วันจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังและหากยื่นสิทธิ์เกินวันที่จะได้รับสิทธิ์ไปจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเพราะนั้นระมัดระวังให้ดีนะครับในสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะ ก่อนจากกันนะครับเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม @SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลยนะครับเพื่อไปเช็คสิทธิประโยชน์ของคุณไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์เงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับข้อมูลสิทธิประโยชน์สิทธิประโยชน์มาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบงานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆย้ำอีกครั้งหนึ่ง @SSO ไทยนะครับเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับสามารถที่จะไปเช็คเงินสมทบของคุณได้ว่าเงินสมทบคุณจ่ายมาแต่ละงวดนะครับงวดละเท่าไหร่นะครับสมทบมาเท่าไหร่ยอดเงินสมทบรวมแต่ละปีนะครับเท่าไหร่นะครับยอดเงินสมทบชราภาพยอดรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกยันจนณปัจจุบันนะครับมียอดเงินเท่าไหร่แล้วนะครับแบ่ง รายละเอียดอย่างไรนะไปดูได้เลยนะครับก็จากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วคอมเมนต์นะครับแชร์ประสบการณ์ของคุณหรือแชร์แง่คิดนะครับคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนคนทำงานได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับและเรื่องราวหลากหลายเกี่ยวกับประกันสังคมที่มีมาผมก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับ